ผู้คนในหมู่บ้านนี้มีตำนานว่าเป็นลูกหลานของนางฟ้า หมู่บ้านนอแล อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ เป็นหมู่บ้านสุดท้ายที่อยู่ติดชายแดนไทยเมียนมา ประชากรส่วนใหญ่เป็นชาติพันธุ์ดาละอั้งหรือปะหล่อง อพยพมาจากประเทศเมียนมาช่วงปี พ.ศ. 2511 บ้านเรือนส่วนใหญ่นิยมสร้างด้วยเสาไม้ยกพื้นสูง ฟากและฝาเป็นไม้ไผ่สับ ตำนานและความเชื่อก็สะท้อนออกมาผ่านเครื่องแต่งกาย ตำนานเล่าว่ามีนางฟ้าเจ็ดองค์ลงมาอาบน้ำและถอดชุดไว้ มีพรานมาเก็บชุดและเอาห่วงคล้องนางฟ้าไว้ไม่ให้บินกลับสวรรค์ เด็กสาวและคนชราจะใส่หนองว้องที่เอวตลอดเวลาด้วยความเชื่อที่ว่าคือสัญลักษณ์ของการเป็นลูกหลานนางฟ้า ก่อนจะไปชมกันต่อ บีต้องขอขอบคุณสหการประมูลจำกัดมหาชน แหล่งรวมรถมือสองที่ใหญ่ที่สุด มองหารถมือสองราคาโดนใจต้องที่สหการประมูล และอาชีพส่วนใหญ่ของคนที่นี่นะคะ คือการทอผ้าค่ะ และการทำเกษตรกรรม นับถือศาสนาพุทธและผี การเดินทางมาบ้านนอแลมาได้หลายเส้นทางค่ะ เส้นทางแรกมาจากตัวอำเภอฝางบ้านแม่งอน เส้นทางที่ 2 ขึ้นจากตัวอำเภอเชียงดาวผ่านหมู่บ้านอรุโณทัย ใครที่มาเที่ยวดอยอ่างขางอย่าลืมขับเลยมาอีกนิดมาหมู่บ้านนอแล แล้วคุณจะหลงรักที่นี่ อยากให้บีไปเที่ยวที่ไหนอีก คอมเมนต์ใต้คลิปนี้กันขึ้นมาได้เลยนะคะ ฝากกดติดตามบีด้วยค่ะ